สวัสดีทุกคนครับใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวเอามา ตอนนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวเรานะจะไปที่เขตสี่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เข้ายากมากนะครับนะก็คือยังไม่มีใครเข้าไปใช่ไหมเขตสี่
เข้าไปไม่ได้เลยครับ
เข้าไปไม่ได้ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ตรง
อ่า
หลังคา
ครับอยู่บนหลังคาเยอะมาก
แล้วน้ำจะขึ้นอีกทีกี่โมง
ประมาณไม่เกินห้าโมงครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นตลอด
ไม่เกินห้า แล้วถ้าเราขึ้นไม่ทันสุดท้ายก็เป็นไง
ก็เรียบร้อยชั้นเดียวอยู่บ้านชั้นเดียวทั้งนั้นเลย
อยู่บ้านชั้นเดียวอยู่บนหลังคาตอนนี้ระดับน้ำอยู่ถึงหลังคายังใกล้ถึงยังครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงหลังคาแล้วนะ
แล้วคนป่วยคนเจ็บก็เยอะอยู่นะครับ ไม่คือเขตสี่เขตสามเขตสี่แต่ตรงนี้ถนนเขตไปจะไปน้ำเชี่ยวมากเราไปเรียกทาง
ตอนนี้น้ำแรงมากไหมครับ
น้ำแรงมากเลยครับ
ใช้เรือปกติได้ไหม
เรือปกติไม่ได้ต้องเจ็ตสกีเท่านั้น
ต้องคนออกมาก่อนเวลาประมาณกี่โมงที่สมควร
ไม่เกินสามทุ่มเราต้องออกมาให้หมดแล้ว
ไม่เกินสามทุ่ม ขึ้นรถ แล้วเอาไปลงที่หน้างาน นะครับยกใช้คนยกแล้วตอนนี้ใช้กำลังยกนะตอนนี้ท่านนายกหาดใหญ่นะโอเค มีทีมเฮลิคอปเตอร์นะครับตอนนี้เราร่วมภารกิจกันแล้ว นะเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ นะครับจะมีสองลำ นี้เราจะเอาเรือขึ้นรถ นะ เอฟ ที เอส นี่ นี่อยู่ประมาณ เกือบพันคนต้องใช้คำนี้เกือบพันคนในเขตสามเขตสี่ที่รออยู่หลายคนอยู่บนหลังคาบ้านชั้นหนึ่งหลังคาบ้านเนี่ยมันน้ำมันจะถึงแล้วแล้วน้ำขึ้นอีกเมตรห้าสิบลองนึกสภาพดิครับตัวเองจะอยู่ยังไงบ้านอยู่ชั้นเดียวมันก็ต้องลอยไปกับน้ำถูกไหม